เราก็ยึดใส่กับแฮนด์เลยดึงใส่กับพื้น มันถึงเขาเรียกอะไรโยกไป
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้จะให้ร้ายใคร เนื้อหาในคลิปวิดีโอมีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม เช่น เรื่องลามก ดื่มสุรา ดูดบุหรี่ เป็นต้น บุคคลอายุต่ำกว่า 18 ปี ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด ท่านผู้ชมทุกท่านควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ พบกันอีกแล้วครับวันนี้ผมก็จะมาติดตามชีวิตรถสไลด์1วันนะครับ มากับทีมงานนี่ อะไร CRC ของมอสนะครับแล้วก็มากับจ๊าบนี่ไหนดูเสื้อทีมงานนี่ CRC นะครับ มากับจ๊าบแล้วก็รถสไลด์มอส เรา กินก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภออากาศอำนวยนะครับจังหวัดสกลนครนะครับ เราจะมาเอารถโมไซค์ ไป meeting อยู่ที่ ไอ้บึงโขงหลง นะครับตอนนี้เราติดต่อผู้ว่าจ้างไม่ได้ <laughs> สงสัยจะได้มากินก๋วยเตี๋ยวอยู่อากาศสไลด์ของมอสนะครับ CRC ติดต่อได้นะครับสนใจสไลด์ นี่ตามเบอร์โทรนี้ ตามเบอร์โทรนี้นะครับ ติดต่อได้ถ้าใครสนใจนะครับ ทั่วประเทศนะครับราคาก็เป็นสอบถามเอาแต่ตอนนี้เรายังติดต่อผู้ว่าจ้างไม่ได้นะครับ เราก็ต้องรออยู่ที่ อากาศนี่แหละตอนนี้เราอยู่ที่ปั๊มน้ำมันคาวเทคนะครับ ดูบ้านทรงไทย บ้านทรงไทยสวยมากแต่แน่นอนเราคงไม่กล้ากลัว น่าจะเป็นรีสอร์ทครับข้างในน่าจะเป็นรีสอร์ท อ่ะเรารอ ผู้ว่าจ้างเราก่อนแล้วก็จะเอารถขึ้นแล้วก็จะไปบึงโขงหลงกัน อ่ะเราก็มาถึงบ้านลูกค้านะครับผู้ว่าจ้าง เรามาถึงแล้วเราก็จะเอารถขึ้น กัน ก็บรรยากาศดีครับ ยายเรากำลัง ลกกาหรือปลูกกา บรรยากาศดีครับลมลื่น ยังงู ไป เอามะม่วง มา จมพากันจมจะกินมะม่วงจนสุดทางครับลืมเห็ดแจ่วมา คันแรกของเราครับทรงเซงของเราย่าเข้ากับเสือเลยวะ มา ขึ้นมาแล้วครับ สีวาล์วชุดใหญ่นะครับตัวนี้ ดูจากท่อแล้ว น่าจะ6ขึ้น
52พี่
ฮะ 449นี่ครับโอ้โหแดงน้ำเงิน เมืองฮูท่อ นะครับติดต่อได้นะครับ CRC Slide
ออน
Slide On หรือเรียกมอส Slide On ก็ได้ครับ เบอร์โทรครับ 06555110 อะไรนะ
89
1089 เอาผมเหมารถตู้มาพร้อมเหรอ
ก็เราจัดเต็มใช่ไหมครับ
เอาไปรถแก๊งเนาะ นี่ครับเราก็ยึดใส่กับแฮนด์เลยดึงใส่กับพื้น มันถึงเขาเรียกอะไรโยกไปโยกมา
โยกเนี่ยก็
ซ้ายโยกอยู่ในฟอร์ ซ้ายขวาซ้าย แล้วก็จ้องหลังเหรอ จองหน้าจองหลังจองนี่ก็แปลว่าดึงครับ ดึงลงดึงลงจอง
ยังกันน่ะ น่าจะไปแล้ว
ฮะ ไปกินหนาขนาดวะ โอ้โห ประมาณ 7-8 เนี่ย10 มิล
669
เดี๋ยวเจอ49 49ชัก3 วิเสร็จ นะครับ จองหน้าแล้วก็จองหลัง อยู่ เป็นอันเสร็จไปแล้วครับหนึ่งคันอยู่ชิงนิ่ง อยู่คิงนิ่งครับ อยู่คิงนิ่งนี่ก็แปลว่า อยู่แบบแน่นหนา โดยทีมงานมืออาชีพครับทำมาแล้วกี่ปี ทำมาแล้วกี่ปีนี่
ถ้าจะพูดแบบพี่ชายปี3 เดือน
<laughs> ทำมาแล้วกี่ปีปี3 เดือน <laughs> เราต้องตอบเป็นปีนะอย่าตอบเป็นเดือนนะ <laughs> ประมาณกี่ปี4-5 ปี
ประมาณ5 ปี
5 ปีครับรับมาแล้ว5 ปี สไลด์ทั่วประเทศไทยครับติดต่อได้ แล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าสนใจประกันก็ทักผมมาด้วยผมขายประกันนะครับพรบต่อทะเบียนนะครับ
ขึ้นเลยมัน
ประกันก็ทักคอมเมนต์มาครับ
สลับข้างเลยมัน
นี่อีกคันหนึ่ง อันนี้เขาก็เรียกทรงเสงแบบนี้ โอ้โห ดูมเล็กครับ ว่าสมัย
ครับเอาหน้ามัน
ค่อยเสือสมัยนะเสือดังเขาได้โซนิกม.1 ม.2โอ้โซน
คิดเลยนะ ห่วย
ทรงเซงอีเลย ทรงเซงสมซื่อ ทรงเซงทรงเซง โอ้เขาเห็ดจานบางจานน้อยเนาะ
เอาในถุงเนี่ยเอาอยู่ในถุง ถุง อยู่เนี่ย ถุงอัน อยู่เนี่ย ถุงอันใส่โซ่ตัวไว้ใส่ ถุงที่อยู่น้ำโซ่อะ ถุงที่ใส่โซ่อะเนาะ เอาไว้ใส่ เอาให้เนี่ย เอาให้เนี่ยเอาให้เนี่ย
แล้วเราก็กำลังออกเดินทางกันนะครับ
ไป เรียบร้อยนะครับพร้อมเดินทาง ครับ ตอนนี้พวกเราก็มาถึงปั๊มคำตะกร้าครับเขาจะเอารถมอเตอร์ไซค์ลงปั๊มคำตะกร้าแล้วเขาก็จะขี่ไป มาดู โอ้เยอะแยะมาก ใส่แล้วเยอะแยะ โอ้นี่ ปืดปัดปัด เราต้องไปนู่น นี่ข้างรถคันขาวนะมอสมันถึงเราถึงจะสไลด์ลงได้ คันโฮมเสือขาวนั่นหมดแล้ว
ผู้ประสบภัยครับ
พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมมากเลยครับ
เล่นน้ำไหมเล่นน้ำไหมวันนี้
เล่นแล้วเนาะ ไปดูเขาใส่
เป็น บอกความรู้สึกหน่อยเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงครับ
ลงระเบิดนะ ไม่คือจูนนี่เหรอ เขาก็เปิดชื่อหรอก
ก็บรรยากาศในปั๊มน้ำมันคำตะกร้านะครับ คึกครื้นคึกครื้น ตอนนี้ก็เรียบร้อยไป2คันครับ คันหนึ่งสายน้ำมันแตกอีกคันหนึ่งไม่รู้เป็นไร อันนี้สายน้ำมันแตก คันนี้ก็เรียบร้อย
เอาไปฮอดก็ได้พี่ ถ้าพี่จะเอาลงก็ได้พี่
นี่ก็เฉียบ
นี่ด้วยทีมงานคุณภาพของมอส
อันนี้เข้าข้างใน
สองคนนี้เขาก็ทำงานกันนะครับ
ผมมากินอะไรกินแล้ว
ฟังเสียงฟังเสียงฟังเสียง โอ้เสียงสวรรค์ โอ้ชื่นใจ
โอ้ยครับดื่มไม่ขับนะครับ เพราะผมไม่ได้ขับ ครับตอนนี้ก็ กำลังจะกลับบ้าน เพราะว่าเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ก็5 โมงกว่าแล้ว ทุกคนก็จะกลับนะครับ เราก็จะเดินทางกลับ รถก็สไลด์ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ไม่รู้เขาจะให้ลงตรงไหน เราก็ไปเรื่อยเพราะว่าเราคืองานบริการ นะครับ ไปเดินทางกันต่อครับ ตอนนี้เราก็มาส่งรถลูกค้า ถึง อำเภออากาศอำนวยแล้วนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สามหนุ่ม นะครับเราก็ กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่ใช้บริการ CRC Slide On ของมอสนะครับ ก็ขับขี่ปลอดภัยครับ ไว้ใจพวกเรา
ชายโสด
ชายโสด ไม่รู้คิดไม่ทันสมองอย่างนั้น เอาเป็นว่า เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับทุกท่านทุกคนนะครับบ๊ายบาย ไปตีเหรอ
ไปไหม ไปไหมครับ
กลับ